สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงคำสอนจากธรรมเทศนาของครูบาอินทรวัดสันป่ายางหลวงนะคะ ท่านเปรียบใจเราเหมือนบ้านหลังนึงเลยค่ะ แต่ในบ้านนี้เนี่ยมีเหมือนมีผู้ร้ายซ่อนอยู่ 3 ตัว คือความโลภ ความโกรธ ความหลง เราจะมาลองดูกันจากบทถอดความเทศนาว่า ท่านสอนวิธีเฝ้าบ้าน หรือว่ารับมือกับผู้ร้ายพวกนี้ยังไง ให้บ้านใจเรามันสงบสุขได้อะนะคะ
ครับ ประเด็นสำคัญเลยก็คือการเข้าใจธรรมชาติของผู้ร้ายทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ ที่เรียกว่ากิเลส หรืออกุศลมูล คือเป็นรากของความไม่ดีงามในใจเรานี่เองแหละครับ ท่านชี้ว่าอย่างความโลภหรือโลภะเนี่ยไม่ใช่แค่ความอยากได้ทั่วๆไปนะ แต่มันเป็นสภาวะจิตที่มันเหนียวแน่นนะครับทำให้เรามองข้ามสิ่งที่มีอยู่แล้ว มัวแต่วิ่งตามสิ่งที่ไม่จำเป็น
อืม
ซึ่งเราเห็นภาพชัดเลยในยุคนี้ อย่างที่ข่าวแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือความผันผวนในการลงทุนบางอย่าง พวกนี้มันสะท้อนความโลภจนเกิดปัญหาได้จริง ๆ ครับ
น่าสนใจนะคะที่ท่านมองว่ามันเป็นสภาวะจิต คือไม่ใช่สิ่งของที่เราจับต้องได้ แล้วแบบนี้ความโกรธหรือโทสะกับความหลง โมหะ นี่ก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ โทสะก็คือความร้อนรุ่ม ความแบบเผาไหม้ใจ ส่วนโมหะก็คือความมืดบอด มองไม่เห็นตามความเป็นจริง หลงรักบ้าง หลงชังบ้างไปเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้มันเหมือนสภาพอากาศในใจเลยครับ มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอด เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็หายไป
อ๋อ เหมือนพายุหรือเมฆอะไรแบบนั้น
ใช่ครับ เราจับต้องตัวเมฆหรือพายุไม่ได้ แต่เรารู้สึกถึงผลกระทบของมัน แล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตัวตนที่เราจะแบบผ่าออกหาเจอได้นะครับ
เข้าใจแล้วค่ะว่าเป็นเหมือนสภาวะในใจเรา แล้วที่ท่านสอนว่าทั้งเรื่องดีๆ อย่างบุญ แล้วก็เรื่องไม่ดีอย่างบาป ก็อยู่ในบ้านใจหลังเดียวกันนี่แหละค่ะ จุดนี้เราจะทำความเข้าใจหรือว่ารับมือกับมันยังไงดีคะ
ครับ ใจเรานี่เปรียบเหมือนภาชนะเลยครับ รับได้ทั้งของดีของเสีย คนฉลาดคือคนที่มีกุศลในใจ ก็จะรู้จักเลือกที่จะไม่เก็บเอาขยะ หรือบาปเนี่ยเข้ามาใส่ใจ แต่จะเลือกสร้างและก็เก็บสิ่งดีงาม คือบุญกุศลแทน ท่านสอนว่าทางออกคือการเดินอยู่กลางๆนะครับ รู้ทันอารมณ์ด้วยใจที่เป็นกลาง ไม่ยินดียินร้ายไปกับมัน
ที่เรียกว่าอุเบกขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อุเบกขานี่คือส่วนสำคัญของทางสายกลาง หรือมัชฌิมาปฏิปทา
การรู้ทันอารมณ์ด้วยใจเป็นกลาง หรืออุเบกขา ฟังดูเป็นทางออกที่ดีนะคะ แต่ว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ เวลาเราโกรธจัดๆหรือโลภมากๆเนี่ย การจะรู้ทันมันยากเหมือนกันนะคะ ท่านมีคำแนะนำไหมคะว่าจะฝึกตรงนี้ได้ยังไง
ครับ การรู้ทันเนี่ยต้องอาศัยเครื่องมือสำคัญ2อย่างคือ สติกับปัญญา
สติกับปัญญา
ครับ สติคือความระลึกได้ ปัญญาคือความรอบรู้ที่ทำให้เราเห็นว่าอารมณ์พวกนี้มันไม่เที่ยง คือมันเกิดแล้วก็ดับไป ไม่ใช่ตัวตนที่เราจะต้องไปแบกเอาไว้ พอเรารู้ทันด้วยปัญญาแล้วเนี่ย เราก็จะไม่ตกเป็นทาสมัน ไม่สร้างเรื่องต่อยอดไปอีก
อืม
การฝึกฝนจิตอย่างเช่นการภาวนากรรมฐาน ก็เพื่อจะลับสติปัญญาเนี่ยแหละครับ ให้มันคมขึ้น ให้เราฉลาดพอที่จะรู้ทันกิเลสพวกนี้
ประเด็นเรื่องความไม่เที่ยงนี่สำคัญมากเลยนะคะ ในเทศนาก็ย้ำเหมือนกันว่า พวกลาภยศสรรเสริญ หรือความสุขทางโลกต่างๆ เนี่ยก็อยู่กับเราไม่นาน เหมือนชีวิตเราเลยที่มันไม่แน่นอน
ใช่เลยครับ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มีได้ก็หมดได้ แม้แต่ชีวิตเราเอง ความตายเนี่ยเป็นสมบัติชิ้นเดียวเลยนะครับ ที่ทุกคนได้รับแน่นอน
โห ฟังแล้วก็จริงนะคะ
ครับ การตระหนักถึงความจริงข้อนี้นะครับบ่อยๆ จะช่วยให้เราไม่ประมาท แล้วก็หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลบ้านใจของเราจริง ๆ ดีกว่าจะมัวไปวิ่งไล่ตามสิ่งนอกบ้าน ที่ไม่เคยแน่นอนเลย
ถ้าอย่างนั้นพอเราฝึกดูแลบ้านใจ รู้ทันผู้ร้าย เข้าใจความไม่เที่ยงแล้วเนี่ย เป้าหมายสูงสุดที่ท่านชี้ไว้คืออะไรคะ
เป้าหมายสูงสุดก็คือพระนิพพานครับ
นิพพาน
ครับ ท่านอธิบายว่าเป็นสภาวะที่ผู้ร้ายทั้ง 3 ตัว คือโลภโกรธหลงเนี่ยถูกกำจัดไปหมดสิ้นแล้ว เป็นความสุขที่แท้จริงที่ท่านบอกว่า นิพพานังปรมังสุขขังนะครับ
สุขอย่างยิ่ง
ใช่ครับ ลองนึกภาพห้องที่เคยมืดๆรกๆนะครับ พอถูกทำความสะอาด เปิดไฟสว่าง มันก็จะโล่งโปร่งสบาย นั่นคือภาพเปรียบเทียบของใจที่ถึงนิพพานครับผม ซึ่งก็ต้องอาศัยการปฏิบัติตามทางที่พระพุทธเจ้าสอนไว้นะครับ เริ่มตั้งแต่เรื่องศีล คือการไม่เบียดเบียนกัน การคบบัณฑิตหรือผู้มีปัญญา แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือการหมั่นเตือนตนเองอยู่เสมอ ที่ท่านใช้บาลีว่า อัตนาโจตยัตตานัง
เท่ากับว่าแก่นสำคัญจริง ๆ จากธรรมเทศนาของครูบาอินทระ ก็คือการกลับมาสำรวจใจตัวเองให้ดี รู้จักหน้าตาของความโลภความโกรธ ความหลง แล้วก็ใช้สติปัญญาเป็นเครื่องมือในการรู้ทัน ไม่ปล่อยให้มันมาครอบงำเรา แล้วก็เข้าใจอยู่เสมอว่าทุกสิ่งมันไม่แน่นอน แล้วก็ฝึกฝนพัฒนาใจตัวเองไปเรื่อยๆ
ถูกต้องเลยครับ เป้าหมายคือความสงบสุขภายใน และการดับไปของความทุกข์ การเอาชนะใจตนเองนี่แหละครับ คือชัยชนะที่ยอดเยี่ยมที่สุด อย่างที่ท่านบอกว่า อัตตาเวชิตังเสโย
ชนะอะไรก็ไม่เท่าชนะใจตัวเองนะคะ
ครับผม เพราะการเป็นชนะที่ต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดเลย
มีคำถามทิ้งท้ายให้เราลองกลับไปคิดกันต่อนะคะว่า หากความโลภโกรธหลง เป็นแค่สภาวะที่เราเผลอไปยึดไว้เองเนี่ย ลองสำรวจดูไหมคะว่า มีความยึดติดเล็กๆ น้อยๆ อะไรบ้างในชีวิตประจำวันของเรา ที่เราพอจะลองฝึกปล่อยมือออกดู เพื่อจะสัมผัสความสงบเบาๆในใจแม้เพียงแค่ชั่วครู่ได้บ้างหรือไม่คะ